ไรนะ
โอเคพ่อ
ฮะ สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอปั๊มลมนะครับปั๊มลมแบบมีเสียงเงียบ ระบบแบบโรตารี่นะครับมี มอเตอร์ผมจะนำเสนอแนะนำอันแรกก่อนนะครับอันนี้คือ ปั๊มเล็กที่สุดนะครับอยู่ประมาณความจุประมาณเก้า ประมาณเก้าลิตรนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย นะครับ มีมอเตอร์กำลัง กำลังวัตต์อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับ สามเครื่องเงียบมากแล้วแรงปั่นดีมากขดลวดข้างในเป็นทองแดงนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับตัวที่สองนี่เป็น มอเตอร์ตัวเดียวเหมือนกันหกร้อยวัตต์แต่ความจุจะเยอะหน่อยนะครับอยู่ อยู่ประมาณสามสิบ ความจุประมาณสามสิบลิตรนะครับความจุของลมนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับตัวที่สามนี่เป็นมอเตอร์ หกร้อยวัตต์ ราคาไอ้ความจุสามสิบลิตรมอเตอร์หกร้อยวัตต์ เครื่องเงียบเหมือนกันนะครับชุดรุ่นนี้นะครับของ ของรุ่นนี้นะครับใช้ได้ดีมาก ไอ้รุ่นท็อปของเรานะครับจะมีสองหัว ของสองหัวนี่จะจะปั๊มลมเร็วมากแล้วมีระบบไส้กรองมีระบบกรองน้ำด้วยนะครับที่แถมมา อยู่ที่ประมาณอันนี้มอเตอร์อยู่ที่หกห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยหกสิบวัตต์สองตัวนะครับรวมกัน มีความจุ อยู่ที่ห้าสิบห้าลิตร ส่วนร้อยลิตรนี้นะครับ ร้อยลิตรจะมีความจุอยู่ที่ มีมอเตอร์สองตัว คู่กันนะครับมี แบบโรตารี่เหมือนกันเงียบเงียบมากไม่ต้องใช้น้ำมันรุ่นใหม่สามารถที่จะไปใช้งานในอุตสาหกรรมพ่นสีรถยนต์หรือ เติมลมที่ใช้อุตสาหกรรมเยอะๆนะครับสามารถใช้รุ่นนี้ดีมาก สามารถที่จะ ใช้ตัวเป็นระบบ pneumatic ควบคุมระบบ control ต่างๆได้ มีมอเตอร์มีความจุมีมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สองตัวนะครับตัวนี้ของอันนี้รุ่นท็อปของพวกเรา อันนี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันสองร้อย บาทนะครับมีตัวฟิลเตอร์กรองเหมือนกันรุ่นนี้นะครับกรองกรอง กรองไอ้ น้ำที่ที่ เพื่อเพื่อที่จะให้ได้อากาศบริสุทธิ์เป็นอย่างดีคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ